ลำพังฝ้ายเองอ่ะบางทีฝ้ายมองด้านเดียวแต่พี่ๆเขามีแบบมุมมองที่หลายหลากหลายมากกว่าฝ้ายอะไรเงี้ยบางทีเราก็ช่วยๆกันบวกกับนะคะบวกกับความต้องการของแฟนๆด้วยว่าเขาต้องการอยากเห็นอะไรอยากดูอะไรอะไรเงี้ยเราก็มาแชร์กันค่ะ
อืม อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการคิดอยู่ค่ะแล้วก็ปีหน้าน่าจะออกมาให้ได้ชมกันละค่ะ
แล้ว อืม
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงละกันเพิ่งกลับมาจากมิลานแฟชั่นวีคเดี๋ยวนี้คุณ
เออยังไง
ค่ะ
แบบว่า
บ้าง
ไปตาม fashion week เยอะมากพอได้มาสัมผัสมิลาน fashion week อีกเวทีนึงเป็นไงบ้าง
อุ๊ยถ้าถ้าพูดถึงว่ามิลานแฟชั่นวีคฝ้ายเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ฝ้ายเป็นนางแบบอะว่าวันหนึ่งฝ้ายอยากไปมิลานแฟชั่นวีค
อ่า
อืมแล้วได้ไปแล้ว
แล้ววันหนึ่งที่ฝ้ายได้ไปฝ้ายรู้สึกว่าแบบหอมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย
เนาะ
แล้ว
มา
มันมันมันตื่นตาตื่นใจมันได้เห็น อะไรหลายๆอย่างได้เห็นมุมมองหลายๆมุมมองที่เราไม่เคยเห็นฝ้ายฝ้ายตื่นเต้นแล้วฝ้ายรู้สึกว่า ยังยังรู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กที่ตื่นตาตื่นใจอะ
อืม
เป็น feel นั้นอะความรู้สึกเด็กที่แบบเห็นอะไรที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นเราอยู่เราอยู่ในแค่นี้อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งที่เราได้ไปเห็นแล้วเราได้ไปสัมผัสมันจริงๆมันประทับใจแล้วก็มัน
อืม
มันมันสวยไปหมดเลยอะสำหรับฝ้ายอะ
อืม อืมพอมันได้ไปแบบระดับโลกอินเตอร์ขนาดนั้นเราเราเรายังไงบ้างมัน fulfill หรือมันเติมเต็มว่าเออนี่แหละประสบการณ์ที่
ใช่มัน fulfill มากค่ะมัน fulfill มันแบบ
ได้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อมิลานแฟชั่นวีคเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยได้มานั่งแบบนั่งดูแล้วก็แบบ
อืม อืม
ชื่นชมอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบโอเคเต็มอิ่มแล้วคุ้มแล้ว
อืม อื
ค่ะ
ม
รวมทั้งแฟนๆไปรอเยอะมากมาก
ใช่ค่ะใช่ใช่ แฟนๆทางทางยุโรปก็ คือต้องพูดว่า fan meet ที่ฝ้ายไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไปแถบเอเชียเนาะ
อืม
ยุโรปเนี่ย ไปนับครั้งได้เลยแต่ว่าเรามี plan นะคะเรามี plan ที่จะไป แล้วแฟนๆก็คงรอคอยค่ะแล้วได้มาได้มาเจอกันในงาน fashion week เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาเจอต่อให้ไม่ได้มา fan meet ได้มาเจอก็ยังดีอะไรเงี้ยฝ้ายก็รู้สึกดีใจนะที่เห็นแฟนๆดีใจมาก
อืม อืมอันนี้แฟนคลับก็จะเริ่มขยายไปเยอะเนาะฝ้ายเอเชียมียุโรปมีอะไรเนาะเออเนาะ
ๆลาตินฝั่ง
เริ่ม หลากหลายแถบที่มากขึ้นเออเรายังไงบ้างกับเหมือนว่าความโกอินเตอร์ของเรามันอาจจะแบบพุ่งแบบกระโดดก้าวไปแบบระดับโลกแล้ว
อเมริกาฝั่งอะไรเงี้ย
เราอาจจะต้องแบบปรับตัวตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออมีอะไรไหม
เอาจริงๆสิ่งที่ฝ้ายควรปรับเลยตอนนี้ก็คือรีบเร่งทำผลงานให้แฟนๆเพื่อแฟนๆที่รอคอยดูอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
บางทีฝ้ายรู้นะว่าแฟนๆแบบรอคอยอะไรแต่ว่าบางทีมันต้องใช้ timing timeline ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นงานออกมาให้แฟนๆเนี่ยฝ้ายค่อนข้างคิดเยอะแล้วฝ้ายอยากให้แฟนๆเนี่ยเต็มอิ่มกับสิ่งที่ที่จะได้รับไปอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการที่แบบ เราจะได้มีอะไรที่ที่ได้ดูได้เห็นไปพร้อมๆกันแล้วแบบแบบที่มีคุณภาพอะค่ะ
อืม นอกนี้เดี๋ยวจะมี fan meet ที่สเปน
ใช่ค่ะเอ้ยมีมีมีไปแล้วมีไปแล้วค่ะมีไปแล้ว
อืมยังไงบ้าง นี่ มีไปแล้วอ๋ออ่ะยังไงบ้างที่สเปน
ที่สเปนก็สนุกค่ะสนุกสนุกสนุกมากแฟนๆแบบฝ้ายชอบการแต่งตัวของแฟนๆมากเลยนะบางทีเขาแบบ
อืม จ้ะ มักเป็นสเปนเออ
โหแฟชั่นมากอะแฟชั่นจริงๆ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ว้าวบางทีฝ้ายเห็นแฟนๆแต่งตัวฝ้ายยังเอากลับมาเป็น inspire ของตัวเองเลย
อืมเรื่องภาษาภาษาในฝ้ายเราเพิ่มแบบ skill ไหมในการแบบจะไปเจอแฟนต่างประเทศมากขึ้นภาษาแต่ละ
ก็ตอนนี้ฝ้ายมีเรียนภาษาจีนอยู่นะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเพิ่ม
อ๋อ จ้ะ
ก็อยากให้รู้ที่มันแบบอยากให้สื่อสารแบบเคลียร์ๆได้ได้ได้แบบอยากสื่อสารกับแฟนๆได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แฟนๆก็น่ารัก แฟนๆก็เรียนภาษาไทยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ก็เลยรู้สึกโอ้โหน่ารักจังเลย
อืมงานรุ่งและธุรกิจเธอก็เลิศเนาะยังมีธุรกิจทำโหหลากหลายเลยมีอะไรบ้างอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ร้านทำผมใกล้เปิดแล้วค่ะ
โอ้
แต่ว่าน่าจะเปิดสิ้นเดือนนี้นะคะ น่าจะน่าจะเปิดสิ้นเดือนนี้ใช่ค่ะ
จ้ะ น่าจะ อืม
เพราะว่าเดือนนี้ไฟค่อนข้างแน่นมากเลย จนถึงปลายปี
อืม
แล้วต้นปีก็จะถ่ายทำซีรีส์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ต้องวาง manage timeline ให้มันดีๆ ก็ได้ทีมพี่ๆในทีมฟาเบลช่วย ก็ลงไปค่ะ
อืมแล้วก็มีแบรนด์
แบรนด์เสื้อผ้าค่ะ แบรนด์เสื้อผ้า Million Max นะคะ ตอนแรกอะฝ้ายว่าจะปล่อยปลายปีนี้ แต่ว่าฝ้ายขอเลื่อน เราเราคุยกันแล้วว่า มันมันค่อนข้างกระชั้นชิดจังเลย
อืม
หลาย ๆ อย่างนะคะ แบบด้วยงานของฝ้ายเอง ก็น่าจะขยับไปเป็นต้นปีค่ะ ต้นปี
อืมทำงานเยอะขนาดนี้เวลาพักผ่อนอะไรเรามีไหมฝ้าย
ฝ้ายชอบในการทำงานนะ
อืมเลย
ชอบนะไม่ชอบอยู่ว่างเลย
เธอต้องนอน อ๋อ
แต่ว่าก็มีก็มีเวลาพักผ่อนค่ะ ก็มีได้ไปแบบ
อืม
drip วิตามินได้ไปแบบนวดได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ผ่อนคลายไปเดี๋ยวนี้จะทริปอะไรหน่อยไหมเธอมีไหมจะทริปไปแบบ
ใช่ค่ะ ก็มีนะคะแต่ส่วนใหญ่ฝ้ายชอบ
ตามบ้าน
relax อยู่กับแบบ
นี่เลยอ๋อเป็นแบบแนวนั้นไป
อยู่กับทีมอยู่กับอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็มี plan ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอยู่ค่ะ
อืม นั่นนะอ่ะให้ฝากอะไรเนาะถึงแบบแฟนคลับแฟนๆที่แบบเออทุกอย่างวิธีของ
โอเค เออฝากทุกอย่าง อ่ะอะไรที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ต้องฝากให้เป็นของขวัญให้กับแฟนๆเลย
ฝ้ายค่ะพิริยาของสาว ทั้งหมดทุกสิ่งเออ
ใช่ค่ะ ก็วันเกิดปีนี้นะคะฝ้ายก็ขอขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยฝ้ายได้รับคำอวยพรมาเยอะมากๆแล้ว วันเกิดปีนี้ฝ้ายอยากอวยพรให้แฟนๆ แล้วก็พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนและคอยรักกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเช่นกันนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปอยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่คอยเอ็นดูหนูมากๆ มาหากันทุกงานเลยขอบคุณมากๆค่ะ